สำหรับใครนะคะที่กำลังโลเลใจ หรือยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ ว่าจะไปทำงานไต้หวันระยะยาวงานไหนดี ระหว่างงานก่อสร้างสนามบินนานาชาติเถาหยวน กับงานก่อสร้างถนนบนทางด่วน วันนี้เฟิร์นจะมาช่วยเลือกให้ค่ะ มาเริ่มกันที่งานก่อสร้างสนามบินนานาชาติเถาหยวนกันก่อนเลย งานนี้นะคะเหมาะกับคนที่มีเวลาลงมาสัมภาษณ์นะคะในวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้าใครมาได้นะ อยากจะแนะนำจริงๆ เพราะว่าเงินดีมากก็ไก่ล้านตัวเลยเนาะเอ่อถ้าตีเป็นเงินไทยคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะเอ่อตำแหน่งกรรมกรทั่วไปอะค่ะ จะมีรายได้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ตำแหน่งช่างไม้ค่ะ จะมีรายได้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ตำแหน่งช่างเหล็กค่ะ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทค่ะ ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ยังไม่รวม โอ ที นะคะ บอกเลยว่างานนี้ไม่ยากค่ะ ถ้าใครพื้นฐานเป็นรับรองว่ารับหมดทุกคนแน่นอน เพราะว่าเขารับเอ่อไม่เกินอายุ ห้าสิบห้า ปีเนาะ ส่วนงานที่สองค่ะ จะเป็นงานก่อสร้างถนนบนทางด่วน งานนี้ค่ะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาลงมาสัมภาษณ์ในวันที่สองพฤศจิกายนนี้ หรือคนที่บอกว่าพี่ผมไม่ชอบมาลุ้นอะไรแบบนี้เลยงั้นคุณมาถูกทางแล้วค่ะ เชิญมาที่งานนี้เลยเนาะ เพราะว่างานนี้คุณไม่ต้องสัมภาษณ์ แค่อายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี งานนี้รับหมดทุกคนค่ะ ไม่ต้องมาลุ้น แค่หาเวลามาตรวจโรคทำพาสแค่วันเดียว เฟิร์นก็สามารถดำเนินเอกสารให้ได้เลย ในส่วนของรายได้ที่นี่เขาก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าทางไต้หวันเนี่ยเขาให้เงินขั้นต่ำอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทไทย ยังไม่รวม โอ ที จะมาคนเดียว มากับเพื่อนหรือมากับคนในครอบครัวนะคะ บริษัท วี อาร์ เอส ของเรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ หากใครสนใจค่ะ สามารถติดต่อหาเฟิร์นได้หน้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ เฟิร์นจะมีสองช่องทางให้ติดต่อค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะ